Pokemon Infinite Fusion มันเป็นแฟนเกมที่จะพาเราไปผจญภัยในทวีปคันโต หรือว่าโปเกมอนภาคแรกมาอีกครั้ง เพียงแต่ว่าตัวเลือกในครั้งนี้ของเราก็คือ Infinite หรือว่าเป็นอนันต์ดังชื่อเกม จุดขายของเกมนี้คือเราจะสามารถรวมร่างโปเกมอน 2 ตัวเป็นอะไรก็ได้ คนทำเกมบอกไว้ว่าตัวเลือกเรามีมากถึง 170,000 รูปแบบ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าการรวมร่างที่ไม่มีขีดจำกัด จะพาเรามาซึ่งความเท่ ความฮา หรือว่าที่หลายคนเรียกว่าความกาว และเนื้อเรื่องของเกมนี้จะแตกต่างไปจากเกมธรรมดายังไงบ้าง ไปดูกัน เราเริ่มเกมมาเหมือนเกมโปเกมอนทั่วไป ตื่นออกมาเจอศาสตราจารย์ ผมเลือกโปเกมอนตัวไฟฮิโตคาเกะ เพราะว่ามังกรไฟน่าจะรวมร่างเท่ๆได้เยอะ ทีนี้ก็มาเจอความแตกต่างแรกก็คือปกติคู่แข่งเราจะเลือกตัวน้ำที่ชนะทาง แต่ว่ามาคราวนี้เอาตัวน้ำกับตัวพืชที่เหลือมารวมตัวกันซะงั้น เริ่มมาตัวเกมก็บอกว่าในทวีปนี้เนี่ยมีไอเทมที่ชื่อว่า DNA Splicer หรือว่าเครื่องต่อ DNA สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถรวมร่างโปเกมอน 2 ตัวเป็นอะไรก็ได้ อย่างที่ทุกคนเห็นผมจับปิจูป่ามานะครับรวมร่างกับฮิโตคาเกะเป็นปิแมนเดอร์อย่างไว การรวมร่างในเกมนี้มันจะมีอยู่ 2 หมวดหมู่ใหญ่นะฮะ อย่างแรกก็คือการรวมร่างเงาสีเขียว ซึ่งฝรั่งเขาจะเรียกว่า Custom Sprite แต่เราจะเรียกการรวมร่างแบบนี้ว่าคนทำเกมเขาออกแบบมาแล้ว ส่วนการรวมร่างสีขาวเนี่ยจะหน้าตาออกมาทุเรศทุเรศหน่อยนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยก็จะพยายามเลี่ยงนะครับการรวมร่างแบบที่ 2 แล้วกัน เอาเป็นว่าวิดีโอนี้เราต้องทำอะไรเยอะมากนะครับ ผมขอรีบไปสู้กับยิมแรกก่อน ผมส่งปีแมนเดอร์ที่เป็นไฟฟ้าไฟออกไปนะฮะ สู้กับ GOG คนที่เคยเล่นภาคแรกมาแล้วก็คงรู้ว่าหัวหน้ายิมแรกใช้โปเกมอนหิน แต่ผมจะพูดยังไงดี ผมที่เล่นเกมนี้มาเป็น 20 ปีนะครับ ปกติขนาดหลับตายังเล่นได้เลยนะฮะ แต่ทุกครั้งที่เจอโปเกมอนใหม่ในเกมนี้ก็คือต้องช็อตนะฮะ หยุดคิดก่อน GOG น่าจะเป็นหินบินมั้ง มันตีผมมาทีนึงเกือบตายนะฮะ ผมสวนกลับไปด้วยท่า Thunder Shock ซึ่งก็เลยทำให้หัวหน้ายิมเนี่ยส่งงูหินหรือว่างูดิน หรือว่างูตุ่นช่างมาเถอะ วิดีโอนี้ขอไม่อธิบายตัวโปเกมอนเยอะแล้วกันนะครับ ยิ่งพูดยิ่งงงเอาเป็นว่างูหินชนะโปเกมอนเริ่มต้นเรามาได้ แล้วผมก็ส่งแมนดริลออกไปนะฮะ แมนดริลเป็นการรวมร่างของลิงแมงกี้แล้วก็ผึ้งบีดริลนะฮะ ออกมากด Low Kick ชนะไปได้อย่างง่ายๆ หลังจากนั้นเนื้อเกมก็พาเราไปสู่เมาส์มูนนะครับ ซึ่งตัวเกมก็ได้แสดงความแตกต่างของเนื้อเรื่องด้วย บอกว่ามีโปเกมอนบาดเจ็บอยู่หน้าถ้ำทำให้หัวหน้ายิมเนี่ยไม่สามารถไปจัดการปัญหาที่อยู่ในถ้ำได้ มันก็เป็นการเพิ่มอรรถรสนิดนึงนะครับว่าทำไมปัญหาของทีมผู้ร้ายในทวีปเนี่ยถึงไม่ค่อยมีหัวหน้ายิมมาสู้ด้วยนะฮะพอเข้าไปในถ้ำเนี่ยปีแมนเดอร์ของผมนะครับก็เลเวลครบ 15 นะฮะสิ่งมหัศจรรย์แรกก็ได้เกิดขึ้นก็คือมันกลายร่างเป็นปิกาแมนเดอร์นะฮะแสดงให้เห็นว่าโปเกมอนที่ฟิวชั่นกัน 2 ตัวเนี่ยสามารถแปลงร่างได้ทั้งคู่ ตัวไหนถึงเลเวลก่อนก็แปลงร่างก่อน ผมเล่นเกมไปสักพักหนึ่งก็คิดได้นะครับว่าจริงๆแล้วการฟิวชั่นเนี่ยมันมีข้อดีมากกว่าการที่เราเห็นโปเกมอนร่างใหม่ๆเก่าๆนะฮะคือจริงๆแล้วฟิวชั่นอ่ะมันสามารถทำให้เกิดการทำ combination ธาตุใหม่ได้เช่นไฟไฟฟ้าเหมือนปิกาแมนเดอร์และโปเกมอนที่รวมร่างเนี่ยก็จะเรียนท่าโจมตีของทั้ง2ตัวได้ด้วยเหตุผลนี้นะครับผมก็เลยต้องเตรียมตัวสร้างหนึ่งในโปเกมอนที่น่าจะเก่งที่สุดตอนต้นเกมนะครับเราจะรู้จักกันในนามของสเปียร์คาร์ฟนะฮะเป็นการรวมร่างของนกสเปียโร่กับปลาคอยคิงเมจิคาร์ฟดูภายนอกเนี่ยเราก็อาจจะไม่เห็นนะครับว่ามันเก่งตรงไหนนะฮะแต่ผมบอกเลยครับอย่างน้อยการรวมร่างครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้คอยคิงเรามีการโจมตีนะฮะทำให้สามารถฟาร์มเลเวลได้ง่ายมากขึ้น ดำเนินเกมมาสักพักหนึ่งก็จะมาถึงปลายถ้ำก็จะพบว่าอีเวนต์ในเกมมันเริ่มแปลกไปแล้ว ปกติทีม Rocket จะมาแค่ขโมยของ แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยมาทั้งแก๊งมาทั้งหัวหน้าด้วย เขาบอกว่าอยากจะได้พลังของหิน Moonstone ในการทดสอบรวมร่างโปเกมอน 3 ตัวเข้าด้วยกัน แน่นอนว่านี่เป็นแค่ตอนต้นเกมเพราะฉะนั้นการทดลองมันก็เลยไม่สำเร็จนะฮะ ก่อนที่จะจากไปทีม Rocket ก็ได้ส่งตัวสุดอาภัพนะฮะ เรียกว่าคอฟเมอร์นะฮะ ออกมาสู้กับผม คือมันดูป่วยมากเห็นแล้วยังสงสารเลย เอาเป็นว่าผมช่วยให้มันหลุดจากสภาวะสุดอาภัพนะครับ แล้วก็เดินทางไปเมืองต่อไป หัวหน้ายิมเนี่ยใช้โปเกมอนน้ำนะฮะ ผมก็เลยเลือกโปเกมอนทานรีน่านะฮะ เป็นการรวมร่างของโปเกมอนแทนเจล่าแล้วก็นิโดรีนาเข้าด้วยกัน โปเกมอนตัวนี้มีธาตุพืชพิษนะฮะ ผมไม่ได้ใช้มันนานในเกมนี้หรอก แต่ว่ามันทำให้ผมนึกถึงมุคุโร่นะฮะ ไม่ได้หมายถึงนกฮูกตัวนั้นนะฮะ มุคุโร่ราชาแห่งโลกปีศาจนะครับ คอมเมนต์หน่อยนะครับ หากใครเกิดทันยูยูฮาคุโช คนเก่งฟ้าประทาน หัวหน้ายิมพืชมีตัวหลักชื่อว่าออสยูนะฮะ จริงๆก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่ามันหน้าตาน่ารักดีนะฮะ เอาใบไม้มาทำเป็น5ฉากของปลาดาว ชนะหัวหน้ายิมเสร็จแล้วก็ไปสู้กับคู่แข่งของเราต่อ คู่แข่งส่งโปเกมอนสุดเท่มานีดอตโต้นะครับ แต่ว่าเราก็ส่งปิกามิเลียนของผมชนะได้ ต่อมาคู่แข่งก็ส่งสควอร์ซอนะฮะ แต่ว่าก็ถูกสเปียร์คราฟนะครับ พุ่งโจมตีใส่ แมนทาท่าก็คือตัวอะไรก็ไม่รู้ หมู หนู ลิง งงไปหมดแล้ว และอาบรานะครับก็ตีไม่ได้ คู่แข่งเรานี่ basic จริงๆนะครับ ใช้โปเกมอนที่ไม่ได้ฟิวชั่น แน่นอนเราก็ต้องไม่ลืมมาซากินะครับ ผู้มาด้วยนวัตกรรมใหม่นะครับ แทนที่จะรวมร่างโปเกมอน2ตัวเข้าด้วยกัน ก็รวมร่างตัวเองเข้ากับโปเกมอนไปเลย หน้าตาคือปั่นมาก หลังจากนั้นไม่นานสเปียร์คราฟก็กลายร่างเป็นร่างเทพนะครับ ฮะ อะไรนะ อันเนี้ยมันเป็นแค่เอาหน้าตามาแปะนี่ ไม่เป็นไรครับ ผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยต้องเพิ่มเลเวลให้มันอีกรอบนะครับ ให้ฝั่งนกมันแปลงร่างตามด้วย ซึ่งก็ออกมาไม่เท่เท่าไหร่เลย แต่ไม่เป็นไรจริงๆแล้วการรวมร่างในเกมนี้เนี่ย มันมีอยู่2รูปแบบนะครับ มันก็คือการสลับระหว่างตัวหัวกับตัว body ของโปเกมอนนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราสลับร่างมาเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดโปเกมอนในตำนานสุดเทพนะครับ เกียราโล ผมตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าปกติแกราโดสเป็นโปเกมอนที่ stat เทพแล้วก็มี ability เทพนะครับ แต่ว่ามันไม่มีการโจมตีธาตุบินนะฮะ แต่ว่าผมบอกตรงๆว่าผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาเกราโดสไปแยกร่างฟิวชั่นกับตัวอื่นคงง่ายกว่า แน่นอนว่าถึงเราจะได้เกราโลมาแล้วเนี่ย แต่โปเกมอนตัวอื่นในทีมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปิกามิเลียนของผมนะครับ ที่มันมีพลังป้องกันของปิกาจูนะครับ เลยเปราะบางมาก เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยไปจับโปเกมอนแล้วก็ลองฟิวชั่นโปเกมอนมั่วๆดู จริงๆ คือลองเล่นฟิวชั่นกันเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ว่าตัวที่เด็ดจริงๆได้แก่ดักทริโอกับดักทริโอนะครับ แสดงให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเอาโปเกมอนตัวเดิมนะครับ2ตัวมารวมร่างกันเนี่ยมันจะได้ร่างใหม่ด้วย แต่เป็นแค่ร่างใหม่จริงๆนะครับ stat หรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไฮไลท์ของการรวมร่างได้แก่นะครับการเอาอีบุยมารวมร่างกับโปเกมอนไข่ Execute นะครับกลายเป็นโปเกมอนไข่อีบุย6ตัวสุดน่ารักอ้อแล้วผมก็ขอแถมมิสเตอร์นิกส์นะครับที่เป็นการรวมร่างกับงูหินนะครับแล้วก็พ่อของซาโตชิไว้ด้วยนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีตัวไหนที่ผมชอบไปกว่าการเอาวูเปอร์นะครับรวมร่างกับโทเกติกซึ่งกลายร่างเป็นโปเกมอนแฟรี่ดินเป็น combo ธาตุที่เก่งมากๆนะครับแถมเราสามารถทำให้มันติด ability water absorb ได้ด้วยนะครับดูดน้ำได้บอกตามตรงนะครับการเล่นแบบนี้เนี่ยผมจะไม่เอาแต่ตัวเท่นะฮะเราจะทำแค่สายฮากับสายเก่งเท่านั้น ต่อมาไม่นานนะครับโทเกเปอร์ของเรานะครับก็กลายร่างเป็นโทเกไซเยอร์ได้เวลาต่อสู้กับหัวหน้ายิมไฟฟ้านะครับแน่นอนผมเตรียมโปเกมอนดินมาเยอะมากเริ่มด้วยแซนแบทนะฮะมันเป็นการรวมร่างของแซนสแลชแล้วก็โกแบทธาตุดินบินจริงๆคือจับได้ระหว่างทางนะครับส่วนหัวหน้ายิมใช้โปเกมอนปูไฟฟ้านะครับดูภายนอกก็เท่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีความเก่งกาจอะไรเลยปิกาเลตนะครับก็ดูไม่ต่างจากของเล่นปิกาจูแบบผิดลิขสิทธิ์เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะฮะซึ่งก็โดนโจมตีตายด้วยทีเดียวเหมือนกันตัวสุดท้ายนะครับไรบาสเป็นการรวมร่างที่ดูหน้าแบลขึ้นมาทันทีนะครับแต่ก็โดนเก็บง่ายๆเช่นเดียวกัน เดินทางต่อมาอีกที่ Rock Tunnel นะครับก็จะเจอพื้นที่ลับพร้อมลุงแก่นะฮะลุงคนนี้บอกว่ามันอันตรายนะที่จะเดินทางไปคนเดียวเอานี่ไปแหมอย่างกับเกมเซลดานะฮะแล้วเราก็ได้โปเกมอนไฮไลท์ของเกมนะครับโฮนเอชนะฮะซึ่งโปเกมอนตัวเนี้ยรวมร่างอะไรก็เท่หมดเลยนะฮะหนึ่งก็คือรวมร่างกับนิโดควีนนะครับทำให้นิโดควีนถือดาบได้หรือว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับนารูโตะนะครับรวมร่างกับแมชช็อปนะครับก็กลายเป็นนินจาถือดาบเหมือนกันในความคิดผมนะครับโปเกมอนถือดาบมันก็ดูเท่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยเหมือนโปเกมอนเท่าไหร่เลยนะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอามาใช้ในการเล่นครั้งนี้นะฮะและใช่ครับการที่มีหมาถือดาบเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ไม่เหมือนโปเกมอนเช่นเดียวกันส่วนนี้ของเกมนะครับตัวเกมจะเปิดกว้างมากขึ้นและทำให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นด้วยผมได้เจอการรวมร่างสุดเท่ก็คือพิจิออตกับอาร์เคไนนะครับที่หน้าตาเหมือนกริฟฟินนอกจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวเกมเนี่ยใส่ area ใหม่ขึ้นมาด้วยผมเรียกมันว่าเป็นป่าลับข้ามยิมพืชนะครับซึ่งเราสามารถหาโปเกมอนเริ่มต้น4ภาคแรกได้หมดเลยนะฮะแต่ว่ามันต้อง reset หานานหน่อยเอาเป็นว่าผมก็จับโปเกมอนเริ่มต้นอย่างฟูชิกิดาเนะหรือว่าเซนิกาเมะอะไรพวกเนี้ยออกมาหมดเลยและผมก็เอาเซนิกาเมะนะครับมารวมร่างกับช้างกลายเป็นช้างน้ำตัวเกมพาเราไปสู่อีเวนต์ใหม่นะครับที่เราต้องเข้าไปยุ่งกับทีมร็อกเก็ตที่ทางน้ำใต้ดินนะฮะผมรู้ว่าทุกคนมาดูคลิปนี้เพราะว่าอยากจะดูโปเกมอนประหลาดๆนะฮะแล้วก็อะไรใหม่ๆในเกมแต่ผมขอบ่นหน่อยเถอะว่าเกมนี้ puzzle มันเยอะมากและ puzzle แต่ละอันก็คือเล่นยากมากนะครับแค่พูดก็หัวร้อนแล้วทีนี้ก็จะเกิดฉากการสู้กับหัวหน้าทีมร็อกเก็ตนะฮะซึ่งเขาจะส่งโปเกมอนงูหินพิษออกมานะฮะผมก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมแพ้รอบแรกแบบหน้าขายหน้ามากๆนะครับต้องกลับไปฟอร์มทีมฝึกเลเวลใหม่มาคราวนี้สู้ใหม่นะครับผมเริ่มต้นมาด้วยช้างน้ำนะครับวอลแฟนนะฮะตีท่าดินไปหลังจากนั้นเขาก็ส่งฮอนช์แคนนะฮะเป็นโปเกมอนธาตุผีธรรมดานะครับโปเกมอนตัวนี้มีจุดอ่อนน้อยมากแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีชาแนนะฮะเป็นการรวมร่างกับลิซาโดกับฮาคุริวนะครับเป็นมังกรไฟดันสมใจพี่ดอนแล้วนะฮะซาคากิก็ส่งตัวโปเกมอนสุดท้ายนะครับไรราสนะฮะซึ่งทุกคนดูออกไหมว่ามันเป็นธาตุอะไร น้ำหินดินน้ำแข็งน้ำดินหินน้ำแข็งนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับและเนี่ยคือความยากของเกมนี้จริงๆแล้วมันมีวิธีคิดอยู่แต่ว่ามันเป็น feeling เหมือนตอนเล่นโปเกมอนภาคแรกๆนะครับที่เราไม่รู้จักอะไรเลยแล้วก็ต้องเดามั่วๆนะฮะอีกฝ่ายใช้อะไรกันแน่สนุกไปอีกแบบผมก็ใช้โปเกมอนโทเกซาเยอร์นะครับชนะมาได้แต่ก็คือเกือบไม่รอดนะครับผมบอกเลยว่าตอนต้นเกมเนี่ยโทเกซาเยอร์ของผมนะครับมันเป็น MVP ชนะหัวหน้าแก๊งร็อกเก็ตเสร็จแล้วก็จะได้ไอเทมนะครับไปสู่อีเวนต์ต่อไป แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะเห็นว่าเขาพูดถึงการรวมร่างโปเกมอน3ตัวอีกแล้ว มันต้องมีอะไรแน่ๆ ผมรู้สึกว่าตัวเกมมันเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยออกไปจับแล้วก็สร้างโปเกมอนตัวใหม่ขึ้นมานะฮะ ผมจับเกนกาได้นะครับ ซึ่งมันสามารถรวมร่างได้หลายตัวมาก คือโปเกมอนที่ออกแบบง่ายๆอ่ะอย่างเกนกาอะไรพวกนี้มันจะรวมร่างได้ง่ายหน่อยนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมก็ได้โปเกมอนนะครับแมกเนซอร์นะครับเป็นการรวมร่างของฟูชิกิบานะกับแมกนีตอนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นธาตุพืชเหล็ก ต่อมาก็ได้แปลงร่างชาแนนะครับกลายเป็นลิซาดอนนะครับเป็นชาแนเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย ก็เลยให้มันสลับร่างเป็นร่างมังกรฟ้าดีกว่าดรากอยศาสตร์การสร้างทีมก็ยังไม่จบนะครับ ผมได้เอาเสือสายฟ้าลักซ์เรย์นะครับมารวมร่างกับพิจิออตโต้นะครับกลายเป็นโปเกมอนไฟฟ้าบินนะครับรวมร่างแล้วชื่อว่าลักซ์จีออตนะฮะ โอเคครับผมรวมร่างใหม่เป็นชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับมาเรื่องของการเล่นเกมใหม่อีกรอบ สู้กับหัวหน้ายิมพืชนะครับส่งโปเกมอนฟิวชั่นนะครับพืช3หัวกับนก2หัวออกมานะครับเอ็กซิกูดูโอนะฮะดูแล้วน่าจะเป็นพืชบิน แต่ว่าตอนนี้ผมมีแมกนีซอร์นะครับอึดถึกทนแรงมากๆนะครับใช้ท่า Tri Attack ชนะมาได้โปเกมอนต่อไปชื่อว่าแทนเอมนะฮะเป็นโปเกมอนลิงที่มีเถาวัลย์พันอยู่ ก็เป็นต่อสู้พืชแล้วนะ ผมก็ได้เตรียมตัวโปเกมอนธาตุบินนะฮะลักซ์จีออดนะครับแล้วก็กดท่า Fly บินขึ้นท้องฟ้าโฉบลงมามันตายเลย และตัวสุดท้ายนะครับชื่อว่าวาลเบลนะครับซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็โดนนกเราตีตายอยู่ดี ชนะยิมพืชเสร็จแล้วก็ได้ปลุกคาปิกอนมานะครับแล้วก็เดินทางไปยิมพิษ จุดเด่นก็คือในเมืองนี้มันจะมีซาฟารีโซนอยู่นะครับทำให้เราสามารถจับโปเกมอนหายากได้เยอะมาก โดยซาฟารีโซนก็จะมีพื้นที่มากขึ้นนะครับโปเกมอนเด่นๆที่จะหาได้ก็คือพวก Pseudo Legendary นะครับอย่างลาวิทาเบกอนเบลดัมนะครับตัวเทพๆทั้งนั้น แล้วก็การรวมร่างแต่ละอย่างเนี่ยเท่หมดเลย อันนี้ใครเล่นนะครับแนะนำให้ไปลองหาดู แน่นอนว่าถึงแม้ว่าผมอยากจะดำเนินเกมต่อไปมากแค่ไหนนะครับสุดท้ายก็เสียเวลาฟิวชั่นเป็นอีกชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ตัวเท่ๆออกมา ตัวพีคของการรวมร่างนะครับก็คือคาปิกอนกับเกนกานะครับชื่อว่าเกนแล็กเป็นโปเกมอนคาปิกอนที่ตายแล้ว หรือว่าถ้าวันนี้ใครไม่รีบนอนนะครับก็สามารถดูการรวมร่างพินเซอร์กับมิสเตอร์ไมล์ได้นะครับชื่อว่ามิสเตอร์เซอร์นะครับ oh my god นะฮะฮะอะไรนะมันสามารถรวมร่างได้อีกแบบเหรอพอกดสลับร่างให้แล้วครับแค่เห็นผมก็ขมวดคิ้วเครียดแล้วนะครับพินไมล์นะครับโปเกมอนตัวเนี้ยไม่ควรมีชีวิตอยู่นะฮะ และเพื่อเป็นการล้างตาให้ทุกคนนะครับผมแนะนำให้ทุกคนรู้จักเกียราโชนะครับเป็นโปเกมอนปลาต่อสู้ใจเกเรนะครับทำให้ผมสงสัยว่ามันเอากางเกงในผ้าอันนี้มาจากไหนกัน ซึ่งพอเราแปลงร่างให้มาเสร็จแล้วนะครับก็จะกลายเป็นนายเงือกนะครับ Little Mermaid เวอร์ชันมีกล้ามสี่แขนนะครับมาดอสทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่านางเงือกเนี่ยเขาไม่ใส่กางเกงในกันหรอก จริงๆนะครับผมก็อยากจะพาทุกคนเข้าสู่เนื้อเรื่องนะแต่ว่ามันมีตัวสุดท้ายจริงๆนะครับที่ต้องอวดให้ได้นะครับก็คือฮิปโปดนะฮะเป็นการรวมร่างของตัวสะกดจิตฮิปโนกับตัวลูกบอลนะครับผมบอกเลยว่าตำแหน่งของหนวดมันเนี่ยล่อแหลมมากๆโอเคในที่สุดก็เข้าสู่เนื้อเรื่องหลักนะครับคือจริงๆผมยังไม่ได้บอกทุกคนแน่ๆนะครับแต่ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยชื่อว่ากลูนะครับ
ピカチュウ。
GLUE นะฮะคือคู่แข่งปกติชื่อบลูไงผมแค่เปลี่ยนตัว B เป็นตัว G นะครับจากสีฟ้ากลายเป็นคำว่ากาวนะครับ Genius เอาเป็นว่าคู่แข่งส่งโปเกมอนตัวแรกนะครับมิจิออตนะฮะสังเกตว่ามันเลเวล 44 นะครับส่วนโปเกมอนผมยังต่ำกว่า 40 อยู่เลย เพราะว่าเวลาเรารวมร่างโปเกมอนไปมานะครับบางทีมันเสียค่าประสบการณ์ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมใช้แมกนีซอนะครับเอาชนะโปเกมอนตัวแรกของเขามาได้ คู่แข่งก็ส่งโปเกมอนทอรอสออกมานะครับซึ่งสำหรับเกมที่เรียกว่าการฟิวชั่นไร้สิ้นสุดเนี่ยทำไมถึงยังมีโปเกมอนปกติในทีมอีก แต่ว่าตอนนี้ผมมีโปเกมอนสุดเก่งนะครับชื่อว่าเชตเตอร์นะฮะเป็นการรวมร่างของนูเคนินเชดินจานะครับแล้วก็ไซเตอร์นะครับมันเป็นแค่โปเกมอนธาตุแมลงอย่างเดียวนะครับซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าเวลามันแปลงร่างแล้วเนี่ยมันจะโกงมากๆ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเชดินจาโปเกมอนตัวนี้มี HP แค่ 1 แต่ว่ามันมี ability พิเศษคือ Wonder Guard นะฮะ การโจมตีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Super Effective เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยนะครับ โดยโปเกมอนตัวนี้ที่เป็นธาตุแมลงอย่างเดียวเนี่ยก็จะโดนการโจมตีแค่ธาตุไฟธาตุบินธาตุหินเท่านั้น คู่แข่งเรานะครับก็ส่งโปเกมอนอิเล็กตราดอสออกมานะครับเป็นไฟฟ้าน้ำมั้ง ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะทำอะไรผมได้นะครับ สรุปก็คือทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับเลเวลเราต่ำกว่าตั้งเยอะนะครับชนะไม่ได้อย่างงงๆนะฮะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าความเทพเราจะจบแค่นี้นะครับ ก็ต้องดูตัวต่อไป Stabra นะฮะ อันนี้คือร่างฟิวชั่นแล้วนะครับ แต่ว่าแอบรวมร่างกันแบบเนียนๆนะฮะ ผมก็ใช้ท่า Shadow Sneak โจมตีมันตายอีก และแน่นอนโปเกมอนตัวสุดท้ายคือ Warsaw นะฮะ ซึ่งก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ สรุปโปเกมอนตัวเดียวชนะเกือบทั้งทีมเลยนะครับ โกงจริงๆนะฮะ คราวนี้เนื้อเรื่องก็พามาสู่หัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตใหม่อีกรอบ ปกติเขาจะบุกมาเพื่อขโมย Master Ball ไปจากโปเกมอนในตำนานนะครับ แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากได้ Master Ball 3อัน และในฐานะเด็ก 10 ขวบที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เราก็ต้องเข้าไปสู้กับเขานะฮะ การต่อสู้ครั้งนี้มันง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคู่แข่งเราเจ้ากาวเนี่ยเข้ามาสู้ด้วย เนื่องจากว่าเป็นการต่อสู้ที่มีฟิวชั่น 4 ตัวนะครับ ผมก็เหนื่อยใจในการอธิบายนะครับ เอาเป็นว่าเราชนะมาได้นะฮะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเอาแต่โจมตีใส่คู่แข่งเรา ตัวเด็ดของเขาคือเกนคานะฮะ เป็นเกนกาที่รวมร่างกับการูล่า ชนะซาคากิได้ปุ๊บนะครับ เชตเตอร์เราก็ปลดล็อกนะครับ ร่างที่แท้จริงนะครับ เชตซอนะฮะ อันนี้เป็นโปเกมอนแมลงเหล็กนะฮะ ที่แพ้แค่การโจมตีธาตุไฟเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์มเลเวลโปเกมอนนิดนึงนะครับ ผมได้จับโปเกมอนเก่งๆมาจากซาฟารีโซนเยอะ ตัวที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือไฮเดรบอกนะฮะ โปเกมอนงูมังกร มันเป็นโปเกมอนมืดพิษนะฮะที่มี ability levitate บินได้ด้วยทำให้ไม่มีจุดอ่อนเลยนะครับ ทั้งเท่ทั้งเก่งด้วย และตัวสุดท้ายจริงๆนะครับที่ผมคิดว่ามันไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ามันก็ดูตลกดีก็คือฟลายกอนบวกซาลาเมนส์ครับ ผมชอบที่มันหน้าตาเหมือนมังกรแต่จริงๆแล้วเป็นธาตุดินบินนะฮะชื่อว่าฟลายเมนส์ทีนี้ก็สู้กับยิมพลังจิตนะครับ ตัวแรกก็คือฮิปไมนะครับ ผมบอกทุกคนเลยนะครับว่าเกมนี้มีโปเกมอนอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละครับที่เราไม่ควรจะฟิวชั่นนะฮะ1ก็คือมิสเตอร์ไมม์2ก็คือฮิปโน3ก็คือมิวแทงนะฮะและเนี่ยเป็นการรวมร่างของโปเกมอนต้องห้าม2ตัวนะครับ แต่ว่ามันดันหน้าตาเหมือนสเมิร์ฟซะงั้นฟลายแมสนะครับตีทีเดียวฮิปไมตายนะฮะหัวหน้ายิมก็ได้ส่งโปเกมอนช้อนยักษ์นะครับอาราโบรเฮ้ยคนออกแบบคิดอะไรอยู่ว่าช้อนใหญ่ขนาดนี้ เอาเป็นว่ารีบตีให้ตายดีกว่า เอสริออนนะครับเป็นการรวมร่างของแบล็กกี้กับเอลฟี่นะครับฟลายแมสเราก็พ่นไฟใส่อีกนะฮะตัวสุดท้ายก็คือเกนคาซานนะฮะซึ่งน่าจะเป็นผีพลังจิต ซึ่งผมก็มีไฮโดรบอกอยู่แล้วนะครับการชนะหัวหน้ายิมคนนี้ทำให้เราสามารถว่ายน้ำได้ ตรงนี้ในเกมนะครับก็มีอีเวนต์ใหม่แล้วนะครับคือแทนที่เราจะไปสู้กับหัวหน้ายิมคนต่อไปนะครับเราต้องไปบุกฐานทัพของทีม Rocket ที่หมู่เกาะเซวีไอแลนด์นะฮะเนื้อเรื่องในเกมก็บอกว่าทีม Rocket เนี่ยมันได้จับโปเกมอนในตำนานมาหมดแล้วทั้งทวีปนะครับเหลือแค่ไฟเยอร์นะครับโปเกมอนนกไฟตัวสุดท้าย เราก็ตามไปถึงถ้ำที่ภูเขาไฟนะครับเราจะพบว่าหัวหน้าแก๊ง Rocket นะครับกำลังจะจับโปเกมอนในตำนานนะฮะซึ่งแก๊ง Rocket ก็ได้เอาโปเกมอนออกมา 3 ตัวเลยนะครับบอกว่าการรวมร่างของโปเกมอน 3 ตัวนี้เนี่ยจะพาแก๊ง Rocket ไปสู่จุดที่สูงสุดนะครับเนื่องจากว่าตัวเกมได้ใบ้มาตลอดทางนะครับว่าจะรวมร่างโปเกมอนในตำนาน 3 ตัวเข้าด้วยกันนะครับผมก็กะอยู่แล้วแหละว่ามันต้องเป็นโปเกมอนนก 3 ตัวนี้แหละผมก็เลยเตรียมโปเกมอนที่น่าจะชนะทางนก 3 ตัวนี้มาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเตรียมทีมที่ชนะทั้งไฟไฟฟ้าน้ำแข็งแล้วก็ธาตุบินได้ก็เลยไปผสมธาตุมามั่วๆนะครับเพื่อสู้กับเขาเอาเป็นว่าหัวหน้ายิมพูดมากนะครับขี้เกียจแปลตัดไปเข้าสู่การ battle เลยดีกว่าโปเกมอนของเขานะครับก็คือรวมร่าง 3 ร่างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นโปเกมอนนก 3 ตัวนะครับเป็นการต่อสู้แบบ3รุม1เริ่มมาตอนแรกนะครับผมส่งคินเทรานะครับเป็นโปเกมอนน้ำดินนะฮะคือโปเกมอนเราตีมันได้ทีเดียวนะฮะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะโจมตีเรามาได้ 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ท่าโจมตีอย่าง Surf นะครับหรือว่ายน้ำเนี่ยก็จะโจมตีโปเกมอน3ตัวได้พร้อมกันนะฮะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาใช้โปเกมอนธาตุไฟนะครับก็ทำให้เราสามารถตีแบบ super effective ได้ด้วย แต่ว่าการต่อสู้ก็คือทุลักทุเลมากๆนะครับคือเราตีมันได้ทีเดียวอีกฝ่ายหนึ่งก็ตีเรามา3ทีมันก็ตายอยู่แล้วนะโปเกมอนสุดเก่งผมอย่างเฟอร์โรไนท์นะครับมังกรเหล็กก็ตายเหมือนกันผมได้อาศัยจังหวะนะครับส่งลิซาดอนออกมาพ่นไฟใส่ฟิเซอร์ตายไป1ทีนะฮะอีกฝ่ายใช้ Thunderbolt นะครับยิงใส่ลิซาดอนเราทุกคนอาจจะเห็นว่าลิซาดอนมาดูหน้าตาแปลกๆนะครับคือมันคือลิซาดอน2ตัวรวมร่างกันนะครับมันเป็นธาตุไฟล้วนนะครับไม่แพ้ไฟฟ้าด้วยสรุปแล้วลิซาดอนก็เลยมีโอกาสนะครับโจมตีไป2รอบนะครับถือว่าทำหน้าที่ได้ดีจริงนะครับสำหรับโปเกมอนที่ไม่ใช่มังกรด้วยซ้ำนะฮะโปเกมอนที่ผมส่งต่อมานะครับชื่อว่าซาวอมซอนะฮะเป็นโปเกมอนน้ำพืชมีท่า Surf ทำ damage ใส่ไฟเยอร์ได้ผมกดโจมตีไป2ทีก็ชนะไฟเยอร์ได้เหลือแค่ Thunder หัวเดียว ก็เลยเป็นจังหวะทำให้ผมส่งโปเกมอนตัวสุดท้ายนะครับหมา3หัวนะครับฮาวดริโอนะครับที่มี speed ค่อนข้างเร็วออกมาจากการโปเกมอน Thunder ได้นะฮะสู้จบปุ๊บโปเกมอนในตำนานเขาก็คลายฟิวชั่นนะฮะอารมณ์เหมือน moment ในดราก้อนบอลหรือว่ายูกิเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยทีมร็อกเก็ตก็บอกว่าจะยุบสภาเอ้ยไม่ใช่ยุบทีมนะฮะแล้วโปเกมอนในตำนาน3ตัวเนี่ยก็กลับไปอยู่ที่เดิมซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไปตามจับมาโปเกมอนในตำนานตัวแรกที่ผมฟิวชั่นก็คือไฟเยอร์กับนูโอเป็นโปเกมอนนกอ้วนติดไฟนะครับธาตุไฟดินจุด peak คือมี ability สามารถกันน้ำได้นะฮะอย่ามาดูถูกหน้าตาแบบนี้นะครับมันเก่งมากต่อมาก็คือ Thunder นะครับที่ผมก็ได้รวมร่างกับโปเกมอนเกนกาเป็นโปเกมอนไฟฟ้าผีที่โจมตีแรงแล้วก็เร็วแถมยังมี ability Levitate ด้วยนะครับไม่โดนการโจมตีธาตุดินอีก และเพื่อให้เข้าธีมนะครับโปเกมอนตัวสุดท้ายก็คือฟรีเซอร์นะครับที่ผมรวมร่างกับลูกบอลไฟฟ้าอิเล็กโทรนะฮะกลายเป็นโปเกมอนลูกบอลสีฟ้าติดปีกนะครับมีเครายาวๆด้วยคิดดีๆไม่ได้เลย จริงๆในเกมก็มี quest อีกเยอะนะครับสามารถไปหาโปเกมอนลับๆได้นะฮะเช่นเราสามารถไปจับโปเกมอนจิราชีได้แล้วก็ไปจับมิวได้นะฮะนอกจากนั้นเราก็ยังมีโปเกมอนอื่นๆอีกอย่างมิมิคิวทีนี้ผมขอตัดไปสู้กับหัวหน้ายิมคนสุดท้ายนะครับซาคากินะครับเป็นหัวหน้ายิมธาตุดินนะฮะซึ่งเขาส่งโปเกมอนตัวแรกมานะครับไรเพรัสนะครับคราวนี้ผมเตรียมโปเกมอนท่าน้ำมาสู้กับเขาอยู่แล้วซาคากินะครับก็มีโปเกมอนอย่างโกแชมป์นะครับซึ่งผมสาบานได้ว่าเป็นชื่อโปเกมอนนะครับนึกว่าอาโกของใครชื่อแชมป์นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีโปเกมอนแรดอ้วนนะครับไรแลกซ์นะครับผมก็ดูไม่ออกนะครับว่ามันจะนุ่มนิ่มมีไขมันหรือว่าจะมีร่างกายแข็งแกร่งเหมือนหินนะฮะอันนี้คนที่ดูฟิวชั่นมาเยอะนะครับก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับคิดแล้วปวดหัวเปล่าๆสรุปก็ชนะมาได้นะครับจริงๆก็มีเข็มกลัดครบแล้วนะครับไปสู้กับจตุรเทพได้แล้วแต่ว่าตรงนี้ตัวเกมก็จะปลดล็อกนะครับรถไฟให้เราเดินทางไปอีกทวีปหนึ่งได้ก็คือโจโต ผมก็ได้แวะไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่องอะไรไปเยอะซึ่งจุดที่น่าจะสำคัญที่สุดนะครับก็คือการรวมร่างโปเกมอน1ตัวนะครับเอาโปเกมอนม้าไฟมารวมร่างกับปลาทองนะครับถามว่าสำคัญยังไงนะครับคือมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับเพียงแต่ว่าปลาทองที่เอามาใช้เนี่ยมันเป็นโปเกมอนไม่กี่ตัวในเกมนะครับที่มีท่าปีนน้ำตกได้คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าตามที่เกมเขาออกแบบมานะครับคือเราไม่ควรจะมีท่าปีนน้ำตกนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีปลดล็อกพื้นที่หลังจากที่เราจบเกมแล้วนะครับเช่นการเดินทางไปทวีปโจโตผ่านช่องทางอื่นหรือว่าการปีนน้ำตกไปจับโปเกมอนในตำนานนะฮะสรุปก็คือไอปลาทองเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เขามองข้ามไปนะครับซึ่งเป็นผมผมก็มองข้ามเหมือนกันนะครับเพราะว่าโปเกมอนตัวนี้คือค่อนข้างจืดจางนะครับแทบจะไม่มีความสำคัญในการเล่นเกมเลยเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับปลาทองปีนน้ำตกได้นะครับปีนไปจับมิวทูได้เองนะครับต้องเน้นหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรจะเคลียร์เกมก่อนนะครับถึงจะไปจับมิวทูได้นะครับเพราะว่ามันเลเวลค่อนข้างสูงนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับจับมิวทูมาฟิวชั่นขำๆได้คือในเกมโปเกมอนปกตินะผมจะเลี่ยงไม่ใช้โปเกมอนในตำนานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเก่งเกินแล้วเล่นไม่สนุกนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีโปเกมอนในตำนานเราก็ต้องเอามาฟิวชั่นให้มันสุดๆไปนะฮะก็เลยนะครับรวมร่างมิวทูนะครับกับเทพเจ้าบีดูฟนะครับกลายเป็นชื่อว่ามิวดูฟทีนี้เนี่ยเราก็มีโปเกมอนเทพเจ้าในตำนานฮาเฮนะครับทั้งนกอ้วนทั้งมิวดูฟนะครับรออะไรครับเข้าสู่จตุรเทพเลยคนแรกนะครับคันนานะครับใช้โปเกมอนน้ำแข็งโปเกมอนตัวแรกของเธอก็คือมากองซึ่งน่าจะเป็นโปเกมอนน้ำแข็งไฟมั้งผมก็เอาไก่ย่างของผมมาสู้นะครับแต่ว่าไก่ย่างผมเนี่ยมีการโจมตีธาตุดินด้วยนะฮะโจมตีทีเดียวมันตายเลยต่อมาก็คือเทนทัสเตอร์นะฮะจะเป็นโปเกมอนน้ำน้ำแข็งซึ่งผมก็มีลูกบอลไฟฟ้านะครับสามารถโจมตีใส่มันได้แน่นอนว่าโปเกมอนตัวที่เหลืออย่างวีรัสนะครับซึ่งหน้าตาตลกกว่าที่ผมคิดนะฮะก็โดนอิทธิฤทธิ์ของไก่ย่างของผมนะฮะแน่นอนว่าโปเกมอนตัวอื่นอย่างแมมโบรหรือว่าจิงส์โกรสเนี่ยก็แพ้ไฟเช่นเดียวกันนะครับนกไฟไก่ย่างถูกเผานี่มันเก่งจริงนะฮะจตุรเทพต่อไปนะครับก็คือโปเกมอนต่อสู้นะครับซึ่งเรามีโปเกมอนสุดยอดอย่างโปเกมอนพลังจิตมิวดูฟนะครับกด Psychic ชนะมาวายเยอร์ไปได้นะฮะมิวดูฟก็ยังชนะสตีลแชมป์นะฮะแต่ว่าต่อมาเจอไซครอสครับมันก็เริ่มไม่ไหวนะครับทำให้ผมต้องส่งทีเด็ดนะฮะเชดซอออกมา จำได้ไหมครับที่ผมเคยพูดว่ามันเก่งมากๆนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันต้องใช้แค่ท่าไฟเท่านั้นถึงจะสู้ได้ ซึ่งเราก็ดูง่ายมากนะครับว่าตัวไหนมีท่าไฟตัวไหนไม่มีนะฮะ สรุปมาโรจังก็แพ้ไปนะครับ แล้วก็ต่อด้วยแมกนีนิกส์นะฮะ คนที่3เนี่ยก็ใช้โปเกมอนผีนะครับ เริ่มมาตัวแรกใช้ค้างคาวผีมิสมาแบทนะฮะ ซึ่งก็แพ้เทพมิวดูผมอยู่ดีนะครับ ตัวต่อไปชื่ออัมเตอร์นะฮะ น่าจะเป็นผีมืด เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องส่งซิลวิสานะฮะ เป็นโปเกมอนรวมร่างลิซาดอนกับนิมเฟียนะครับธาตุไฟ fairy โปเกมอนต่อมาก็คือสโนกานะฮะ เป็นโปเกมอน normal ผีนะฮะ ลิซาดอนก็ชนะมาได้ แต่ว่าลิซาดอนก็เริ่มบาดเจ็บแล้ว เกนดูมเนี่ยทำ damage ผมได้เยอะมากนะครับ ก็เลยสลับมาเป็นไก่ย่าง ผมใช้ท่าดินตีใส่มันตาย และตัวสุดท้ายนะครับวอปกานะฮะ มี ability ห้ามเปลี่ยนตัวนะครับ ก็เลยตีไก่ย่างผมตายนะครับ แต่ผมก็จบด้วยการส่งแซบกาออกไปสู้กับมันจตุรเทพคนสุดท้ายใช้โปเกมอนมังกรนะครับ ผมมีโปเกมอนน้ำแข็งอย่างฟรีเซอร์อยู่ก็เลยไม่ได้กลัวมาก เริ่มมาตัวแรกนะครับ ก็ใช้โปเกมอนน้ำมังกรหรือว่ามังกรบินหรือสักอย่างนี่แหละดราโกดอสนะครับ ผมก็สามารถใช้ท่า Freeze Dry ทีเดียวมันตายเลย โทเกไนท์ออกมานะครับ ก็โดนลิซาดอนจัดการ โปเกมอนตัวที่ 3 คือไทแรนแดกทิลนะครับ มันน่าจะคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดเรื่องกอซิลล่าสักอย่างนี่แหละ ผมก็เลยใช้ท่าไม้ตายผมนะครับ เชดซอนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้ว่าเราแพ้ไฟนะครับ ก็เลยส่งไทฟ์แนออกมานะฮะ แน่นอนว่าเราแพ้ไฟนะครับ แต่เราก็มีไก่ย่างของเรานะครับ อีกฝ่ายหนึ่งส่งโพริดราออกมานะครับ ซึ่งโพริดราเนี่ยก็ตีไฟไม่ได้นะครับ ก็เลยแพ้เชดซอไปอีกรอบนะฮะ แมลงใกล้ตายของเราเนี่ยมันโกงมากๆครับ และ battle ครั้งสุดท้ายนะครับก็คือการต่อสู้กับคู่แข่งบลูเอ้ยไม่ใช่กลู คู่แข่งเรานะครับก็เริ่มมาเหมือนเดิมเลยคือนิโดจิออตนะฮะ โดนท่า Freeze Dry ทีเดียวตาย ต่อมาคือไรเปโมท่านะครับโปเกมอนหินเป็ดไฟนะฮะ ซึ่งเก่งกว่าที่ผมคิดมากนะครับ เพราะว่าชนะนกไฟผมได้นะครับ แต่ผมก็ลืมไปนะครับว่าจริงๆแล้วเซปกาผมเนี่ยมันไม่โดนการโจมตีธาตุดินนะครับ เพราะว่ามันบินได้ด้วย Levitate นะก็เลยส่งเซปกามาสู้ อีกฝ่ายก็ส่งโปเกมอนเริ่มต้นมานะครับ เป็นร่าง 3 แล้วแบลสซอนะครับ เห็นอย่างเงี้ยผมก็ยิ้มเลยเพราะผมรู้ว่ามันใช้ท่าไฟไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นเหยื่อของเชดซอผมเหมือนเดิมเลย และต่อมาด้วยอิเล็กทริดอสนะครับก็แพ้เชดซอเหมือนกัน โปเกมอนตัวสุดท้ายนะครับพอเตอร์นะครับ โปเกมอนวัว 3 หัวที่ไม่มีแขนนะฮะ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะเท่นะครับ แต่ว่ายิ่งดูก็ยิ่งตลกนะครับ ผมก็ใช้โปเกมอนเริ่มต้นผมนะครับในการจบเกมนะฮะ ส่งลิซาดอนซิลวิสาดออกมาสู้นะครับ แล้วก็เลยทำให้เราสามารถชนะโปเกมอนตัวสุดท้ายของคู่แข่งกลูไปได้ และนี่แหละครับก็คือเรื่องเล่าของการเล่น Pokemon Infinite Fusion ของผมนะครับ ผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยดูคลิปนี้ต้องมีความอยากรู้อยากเห็น อยากดูร่างโปเกมอนตัวอื่นเพิ่มอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วในใต้รายละเอียดวิดีโอนะครับจะมีลิงก์อยู่นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถไปลองกดดูได้ว่าโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยรวมร่างเป็นอะไรได้บ้าง จริงๆเกมนี้ยังมีเนื้อเรื่องหลังจากนั้นอีกเยอะนะครับ สามารถไปจับโปเกมอนในตำนานได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเทพอย่างโฮโอ ลูเกีย ไคโอกากราดอน หรือแม้แต่พระเจ้าอย่างอาเซอุสนะฮะ ผมบอกเลยว่ายังมีเนื้อเรื่องอีกเป็น 10 ชั่วโมงนะครับ จริงๆแล้วผมก็กะจะเล่นให้จบทุกอย่างนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอยากจะสรุปเนื้อเรื่อง part แรกมาให้ทุกคนดูก่อน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็กดไลค์ให้ผมหน่อยครับหากวิดีโอนี้มีคนกดไลค์มากกว่า 1,000 คนนะครับก็จะทำเนื้อเรื่องภาคต่อของฟิวชั่นมาให้ทุกคนดูนะฮะคือเนื้อเรื่องมันเยอะมากจริงๆนะครับแล้วมันก็กาวด้วยสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าผมไลฟ์อยู่ในช่องปวดหลัง gaming เรื่อยๆทุกอาทิตย์นะฮะ Infinite Fusion ก็น่าจะจบแล้วนะครับวันที่ผมลงคลิปนี้ถ้าใครอยากไปดูตัวเต็มนะครับก็ดูได้ในไลฟ์ของช่องนะฮะและถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับและอยากดูต่อเรื่อยๆนะครับก็สามารถกดติดตามช่องผมต่อได้ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณที่ดูกันมาจนจบแล้วก็หยิบกาวใกล้ตัวขึ้นมาแล้วซูดให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อเข้าสู่ความเวิร์กว้างอันไกลโพ้นแบบ Infinity